สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จานหลอยพานเราครับพี่น้องมาพ้อโรงทานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วัดทางท่าบอหนองคายครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เฮ็ดโรงทานหยังแม่มื้อนี้แม่
ข้าวไข่เจียวจ้า
ข้าวไข่เจียวเนาะแม่เนาะนี่ครับไข่เจียวสดๆให้ม่ๆ
แล วเขาก็ซาว่าทั้งบ้าน
นะครับข้าวไข่เจียวนะครับพี่น้องครับ
ยังทั้งพีละจาซาว่าจังไดละ
ไข่เจียวคุณแม่มาเป็นหม้อเลยนะครับ
ปีละ
แล้วก็ใส่ราดเข่าแบบนี้เลยพี่น้องเนาะนะครับ
ซาว่าทั้งบ้าน ยังคำวัดกัน
คนกับบ่ทันหลายไปไหนเนาะแม่เนาะช่วงไหนเนาะคำๆจะน้อยคนเสียหลายนะครับพี่น้องครับ
รวม
เกือบหมดแล้วค่ะคน
คุณบอก
จ้า เดี๋ยวจะลอยผ้าเลาะเบิ่งพี่น้องครับว่า
ปานบอก
มีอย่างแน่นะครับ สายโลงท่านมาเด้อพี่น้องเด้อสายโลงท่านมาเบิ่งคลิปนี้นับกันพี่น้อง
กานันลวง
เข่าเบิดแล้วครับพี่น้องครับ
ร้อยค่ะก๋วยเตี๋ยว
โจรก็มีทั้ง
เอาละครับเข่าเบิดแล้วเราต้องจองเอาว่าท่านคุณแม่เพิ่นว่าเอาเด้อครับเด้อแต่ว่าทีมงานหมอลำเฮา คือสิกินไข่บ่ได้ดอกพี่น้องเนื่องจากว่า
เงินนั่นกะ
เพิ่นห้ามไข่เนาะครับเนาะ
กับเป่า
นี่ครับพี่น้องครับตั้งนี่เป็นโรงท่าน ขนมครกครับพี่น้องครับโอ้ยสวัสดีครับ คุณแม่ครับโรงท่านขนมครกครับพี่น้องครับจานร้อยได้ผ้าเลาะมาเบิงมานี่นะครับ
ใน
ปาดมาเป็นตาแซ่บแต่แม่
ที่นี้ปัจจัยมา
หอมดีเนาะแม่เนาะ
กันเด้อ
ครับผมนี่สายบุญนะครับ สายบุญบุญหลายสายยาวนะครับ ผมนะ
เอาไว้สิใจเอง
คุณแม่หมันยืนหมันยืนลำด้วยเด้อแม่เด้อนะครับ ผมเอา
กันได้ปรารถนา
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวจานร้อยผ้าเลาะไปเบิงต่อครับว่ามื้อนี้มีหยังแน่นะครับ
เฉยกัน
จ่าลอยยางมาทางนี้พี่น้องครับไม่เห็นเพิ่นกำลังเฮ็ด โรงท่านคือสิแม่นโรงท่านตัดผมพี่น้องครับ แม่นอีหลีครับพี่น้องแน่มาจากไกลๆครับพี่น้องครับนี่ มีลายสักพร้อมนะครับ โอ้ บุญหลายสายยาวครับสวัสดีครับ ทำอะไรครับนี่
แกะลายครับ
โอ้แกะลายสงกรานต์เนาะครับเนาะโอ้มีวัยรุ่นมาแกะลายด้วยนะครับ ครับโรงท่านเป็นโรงท่านตัดผมฟรีครับพี่น้องครับนี่นะครับบุญหลายสายยาวเหมือนกันนะครับทีมงานเฮานะครับ โอ้สุดยอดเอายาวยาวครับยาว จานร้อยผ้าล้อมาเห็น ทางพี่พี่น้องครับ เป็น โรงท่านตัดผมมันว่า สวัสดีช่างครับ สวัสดีครับ ผมครับมาแล้วครับ ช่องหลอยพานเลาะนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามาแล้วนะครับ โอ้พี่น้องครับมีหอดโรงท่านตัดผมครับพี่น้องเสมอนะครับเมื่อนั้นจานร้อยไปก็เห็นโรงท่านนวด นะครับ เป็นบีบเป็นนวดนะครับเมื่อนี้มาพอโรงท่านตัดผมครับเอ้า บุญหลายสายยาวนะครับเด้อได้บุญน้ำกันหลายๆพี่น้องครับ ข้างนี้ก็สิเป็นยืดผมนะครับ ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีพี่น้องครับ ตัดผมยืดผมนะครับเนาะ โอ้รอเกี่ยวเอาไอ้ปากคอใหญ่เจ้าสิมาตัดผมดิ
แมนแมนแมน
เออเอาเอาร่วมทำบุญน้ำเพิ่น นะครับนี่นะครับ สุดยอดครับพี่น้องครับลุงตู่ก็มานี่ลุงตู่ โอ้ ลุงตู่ก็มาครับลุงตู่ป้าหน่อยก็มาวันนี้ โล่งท่านตัดผมพี่น้องครับเสียดผมตัดผมยืดผมครับพี่น้องนะครับ โอ้ดีดีครับแนวนี้ก็มีครับ ทางนี้หัวแต่แม่นหัวแต่ลงครับพี่น้องครับโอ้ยมาหอดใหม่ๆสวัสดีครับอากาศร้อนๆเนาะครับเนาะมาหอดใหม่ๆครับ เป็นโรงทานน้ำครับตัวนี้ครับน้ำส้มน้ำหวานนะครับเพิ่นว่าแต่มาหอดนะครับทางนี้ เอาบุญหลายสายเงาครับสายบุญเน่าสู้ๆลุยๆครับ แดดกระห้อนพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้นะครับสายบุญสายท่านเฮา ทางนี้มันอย่างไรตำบักหุ่ง โอ้ทางนี้เป็นโรงทานตำบักหุ่งครับห้วยทีมงานหมอลำตัวนี้โอ้ยจ่าลอยเรือแนมเบิ่งนะครับ ตำบักหุ่งตำเองนะครับนี่โรงทานตำบักหุ่งตำเองอันนี้ รู้สึกจะเป็นของแม่ครัวนะครับทางนี้นะครับ พี่น้องเพิ่นก็ยืนกินข้าวกินน้ำน้ำกันสวัสดีนะคุณแม่เด้อสำบายดีอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ จัดร้อยเบิ่งก่อน โอ้ได้น้ำยาขับปุ้น ขับปุ้นขับปุ้นครับทางนี้ขับปุ้นเนาะแม่เนาะโอ้น้ำยาขับปุ้นสองอันเลย เฮ็ดเป็นโรงท่านแต่ว่าเป็นโรงครัวพี่น้องครับอันนี้คือ โรงครัวข้าวปุ้นโรงท่านตำบักหุ่งนะครับ โอ้หลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ย กระติกนี่มันหยังเนาะกระติกนี่โอ้กระติกนี่เป็นเข่าครับพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดไว้เลยครับใครอยากกินหยังก็เฮ็ดเอาแต่ว่าหมอลำเขาก็มากินหลายแหละครับมื้อนี้หมอลำก็มาเซิงสร้างเซิงสร้างกันหลายนะครับ <coughs> ทางวัดเพิ่นก็กำลัง ทำพิธีทั้งสงฆ์นะครับทั้งบวชทั้งอะไรอย่างก็ทั้งเขาเอิ้นแลเนาะสวดแลสวดหยังครับทั้งพุ่นนะครับกัดเอา ทางวัดทางว่าเพิ่นก็ดีทางแม่ครัวทั้งพี่ครับ เดี๋ยวจะลอยผ้ารอมาเบิ่งทางแม่ครัวทั้งพี่ครับพี่น้องครับ <coughs> แม่ครัวเฮา สองมือสองคืนครับบ่ได้เฮ็ดหยังซอยอย่างเดียวผู้ซอยก็ดีพี่น้องเอ้ย ผู้ซอยก็ซอยอย่างเดียวครับผู้ทอดก็ทอดผู้ผัดก็ผัดเนาะครับเนาะสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผมสบายดีแม่สบายดี มาแล้วครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามาฮอดแล้ว แม่หยังล่ะแม่ทั้งนั้นโอ้ได้บักบักทั่วเอาไปตำบ่แม่ โอ้ยซอยบักทั่วใส่ข้าวปุ้นบอกคุณแม่
จ้า
โอ้ครับผมครับครับใส่น้ำยาข้าวปุ้นเนาะ
หาแต่มาบ่ลูก
สวัสดีครับผม
หาแต่มาบ่
มาโดนแล้วแต่ว่าหัวแต่มาลงคลิปครับคุณแม่
โอ้ หาแต่พากันมาแต่เมื่อคืนนี่พุ่น
ครับผมก็เลยมาถ่ายคุณแม่นะครับบรรยากาศงานวัดบ้านเฮา
เฮ็ดกับข้าว
แล้วจะเอาไปลง YouTube ได้แม่เด้อนะครับจังเขาเบิ้งช่องหลอยผ้าเลาะนี่ละทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่ละแม่
สักหน่อยพันเลาะมัน
ช่องหลอยพาเลาะนะครับ YouTube นะครับหลอยพาเลาะเลาะอย่างเดียวแม่เอ้ยไปบ้านไหนก็เลาะจังสี่ละเลาะหาแม่ของแม่ครัวไปสละแม่
ไปคือเว่าให้เจ้าแปลกประหลาด
จ้าหลอยผ้าเลาะ
เพราะว่าหมอยพันละ
หลอยอย่างเดียวแม่เอ้ยนี่นะครับ อุ้ยเนาะเป็นตะมวนนะแม่เนาะอากาศร้อนๆสู้ๆแม่สู้ๆช่องหลอยผ้าเลาะ YouTube แม่ครับเข้าไป YouTube เด้อแม่เด้อเข้า YouTube แล้วกดว่าหลอยผ้าเลาะมันจะขึ้นมาเลยนะแม่เด้อ
ลาดีแล้ว
จะไปกดเบิ่งเจ้าของนะแม่เด้อเดี๋ยวลูกสิไปอัปเดตให้นะครับ เบิ่งทั่วโลกได้แม่เนี่ยคนเบิ่งทั่วโลกเด้อนี่เด้อเอานะครับนี่คือทีมงานแม่ครัวเฮานะครับ ทาบอหนองคายนะครับ
ลอยพันละ
ครับแม่ครับหลอยผ้าเลาะคุณแม่ติดใจช่องครับหลอยผ้าเลาะนะครับผมครับอืม ไปแม่ไป
ในเด้อไปยืมในเด้ออันลอย
ใช่ละคุณแม่อ้าวคุณแม่เอื้อนนะครับโอ้ขออนุญาตไหว้คุณยายก่อนสวัสดีครับคุณยายครับ
อันคันลำเดือกหลายผู้เฒ่าบ่ได้เบิง
โอ้หมอลำขันลำเรื่องไรผู้เฒ่าบ่ได้เบิ่งเนาะแม่เนาะ
บ่ได้เบิงคันลำเดือกหลาย
เอาจากลำจากสี่ห้าทุ่มหน่อยละแม่มื้อแลง
โอ้ มันก็เดือกโพดเนาะ
เพื่อเพื่อสิเพิ่นสิเปิดงานเพื่อสิหยังแล้วเนาะแม่เนาะเพื่อสิเพลงคอนเสิร์ตแล้วเนาะบ่ถึงดอกแม่สี่ห้าทุ่มนี่ละ
สี่ทุ่มสไป
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวทีมงานเพิ่นปรับเปลี่ยนเวลาให้เนาะแม่เนาะ
บ่คันสี่ทุ่มสิพอได้เบิงอยู่ไวอยู่
ครับคุณแม่ครับครับเอา
คันห้าคันหกแล้วผู้เฒ่าเนาะ
จ้าคุณแม่จ้าจ้าเดี๋ยวบอกว่านะแม่เด้อขอบคุณหลายๆอีแม่ครับอายุมันคนยืนครับแม่ครับสบายดีเด้อแม่เด้อ
ลูกให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเด้อ
ครั บผมอายุมันคนยืนเป็นโฮมโพโฮมไส้
ขอให้ลูกมีอายุวันโนสุขังพลังเด้อลูกเด้อ
สาธุคุณแม่ครับผมเอาอายุมันคนยืนโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานครับคุณแม่ครับพูนะ
สาธุสมพรปาก
สายบุญหลายสายยาวอีแม่ผมนะครับแข็งแรงตลอดคุณแม่ก็ดีนะครับ
แปดสิบสี่แล้วลูก
เท่าไหร่ก็แม่ปีนี้
แปดสิบสี่
โอ้แปดสิบสี่ครับพี่น้องครับยังแข็งแรงยังแล่นหันก็ว่าได้
ย่างก็อยากเซเร็วดิ
นั่นเห็นไหมล่ะคุณแม่แปดสิบสี่ยังแล่นหันอยู่ว่าสันอ้าวครับคุณแม่ครับ
จ้าจ้า
เข้าวัดฟังเทศฟังธรรมเนาะแม่เนาะ
จ้าไปฟังเทศน์
ครับ จ้าคุณแม่นะครับขอบพระคุณคุณแม่หลายๆนะครับแปดสิบสี่แล้วเพิ่นยังแข็งแรงอยู่นะครับ
ยืม
แวะมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับสบายดีสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสองแม่ครัวเอา
จากกำลังห่อเข่า
ขาดอีกผู้หนึงเนาะ คันมีอีกผู้หนึงนี่สิเป็นสามแม่ครัวได้ปลากระป๋องเลยเด้
ปะบ่ตอนนี้บังเอิญบ่ได้ปากกระป๋องกำลังห่อเข่าให้หมอลำอยู่ว่าซั่น
ครับผม <coughs> ครับผมอ๋อในห้องเขาไอ้หมอลำบ่แม่
จ้า
โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้ออีแม่เด้อบุญใดสายยาว
ห่อเข่าให้หมอลำอันยืมในเด้อ อันนั้น
ครับแม่
ยืมในเด้ออันลอยมาเลาะหั่นนะ
โอ้ลอยผ้าเลาะ
ขอไปใส่น้ำในเด้อ
จ้าจ้าลอยผ้าเลาะลอยผ้าเลาะครับผม
โอ้ยมักแหงละลอยมาเลาะ
กดเบิ่งนะแม่เด้อเขา YouTube กดเบิ่งให้ลูกให้หลานกดเขาเบิ่งก็ได้นะครับ
กดเข้ามองได้ล่ะ
เขา YouTube นั่นล่ะตัวแดงๆนั่นล่ะเขา YouTube แล้วก็กดพิมพ์ไปว่าหลอยพาเลาะมันก็สิขึ้นมาเนาะแม่เนาะครับผม
เข้า YouTube ลอยพาเลาะอ๋อ โอเค
นี่ล่ะกดเบิ่งเจ้าของให้เบิ่งเจ้าของ
โอ้
เออเบิ่งเจ้าของว่าเป็นจังไดเนาะแม่เนาะ
แม่โอเคโอเคเดี๋ยวได้เบิ่งเจ้าของเนาะ
จ้าคุณแม่ครับขอบพระคุณหลายๆเด้อกับเขาครับน้ำหมอลำครับผมขอบคุณขอบคุณคุณแม่ครัวนะครับผมนี่นะครับบุญหลายสายยาวพี่น้องครับโอ้ยมาทางนี้
เรื่องไหนไก่คนแน่นๆอังๆ
สาธุนะครับ คุณแม่เพิ่นว่าไปเรียนทางไหนกับคนแน่นๆทางอ่างให้คนหักคนหอมว่าสั่นเพิ่นว่าจ้าว่าจังไหนคุณแม่
ตำบักทั่วค่ะ
โอ้ตำบักทั่วเนาะทางนี้เนาะ
ค่ะ
เนี่ยตำบักทั่วนะครับ
อะไรนี่แน่โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
กำลังหิวไก่
โอ้ยมาใหม่ครับพี่ หันมาใหม่หันมาใหม่ไม่หยังละแม่สบายดีสวัสดีครับคุณแม่ ไม่หยังละครับแม่นั่น
หมูค่ะหมูสิลาบให้สิลาบให้หมอ้ลำค่ะ
โอ บ่แม่นหมูตัวนั้นตัว
บอกค่ะ
โอ้
หมูตอนนั้นอนุรักษ์ค่ะ
เมื่อเช้าจานร้อยไปไทยแล้วครับหมูตัวนั้นนะครับ โอ้เพิ่นเอาหมูมาสิลาไปหมอลำมาแรงเนาะแม่
ค่ะสิลาบให้
โอ้ขอบพระคุณอย่างหลายนะคุณแม่เด้อนะครับลาบหมูสู่หมอลำกินว่าซั่นคุณแม่ว่า
ในครัวมันก็บ่ให้กินง่ายเฮ็ดแต่หมอลำกินว่าซั่น
ขอบพระคุณครับ ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศในครัวนะครับพี่น้อง เป็นกันเองเป็นกันเองครับ แม่ครัวกะเป็นตาหักเป็นตาเพียงสุขูสุคนนะพี่น้องเด้อนะครับ ทางเดินวัดเดินว่าก็กำลังเร่งฝีมือกัน นะครับสร้างตัดผมก็เร่งฝีมือกันนะครับ บรรดา โรงท่านน้ำโรงท่านอาหารกันกำลังเร่งมือกันกันพี่น้องครับ จานลอยดับผ้าเลาะมาทั้งหลังศาลาทั้งโบสถ์ทั้งนี้นะครับพี่น้องมาเห็นพี่น้องเพิ่นนอนเล่นอยู่นะครับ เพิ่นนอนเล่นเพิ่นนอนพักผ่อนครับพี่น้องครับ คือสิแม่นเบิ่งหมอลำสวดแจ้งเนาะเมื่อคืนนี่เนาะสำบายดีครับสวัสดีครับคุณแม่นะครับผม พากันนอนพักผ่อนทั้งนี้เนาะแม่มันเย็นดีเนาะทั้งนี้เนาะ อากาศเย็นดีครับพี่น้องครับทั้งนี้นะครับ นอนถาเบิ่งหมอลำมื้อแลงบ่แม่
แม่นแล้ว
โอ้ครับผมนอนถาเบิ่งหมอลำมื้อแลงเนาะ
มาได้กินข้าวปุ้นน้ำกัน
แม่แหละ
จ้าขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับแซ่บๆครับผมเป็นแต่เย็นดีโอ้ยหมอลำไปซ่อนอยู่ทั้งหลังบนฮ้อนนอนแม่เอ้ย
เอ๊ได้ยินว่าสาวน้อยมาลำอยู่ที่กระทาเบิ่งบ่เมื่อ
เพื่อสิได้ล่ำเพื่อสิได้คำ ครับแม่ครับโอ้สาวหน่อยมาล่ำเลยถาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อนะครับผม แฟนคลับ เอฟซีครับพี่น้องครับ
ลำอีกนะปีหน้าให้เพิ่นจ้างอีก
พี่นาจ้างอีกเนาะแม่เนาะ ครับผมแม่นำสาวหน่อยล่ำดีปีนาจ้างหนังเลยภาษาเลยเนาะ
โล สมจิตเพิ่นก็จ้างเลยเด้คืนนี้น่ะจ้ะ
ครับผมครับคุณแม่ครับขอบพระคุณหลายๆเนาะครับเนาะนี่พี่น้อง คือสิแม่นพี่น้องมาแต่ฟังทั้งพุ่นเนาะแม่เนาะแม่นบ่โอ
ใต้พี่น้องฝั่งใต้
้สำบายดีอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อแม่เด้อนะครับเอาเดี๋ยวจัดร้อยสิบห้ารอเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าพี่น้องทั้งพุ่นเพิ่นมาหลายปานใด
ยายแหลมกับมาบอกมื้อนี้
มาครับยายแหลมมาครับแม่
ฝากข้ามไปหายายแหลมเด้อเด้อ
จ้าเดี๋ยวผมบอกให้นะครับเด้อ ครับผมนี่ครับพากันนั่งกินข้าวกินน้ำนะครับน้ำเย็นน้ำบ่เย็นก็มีเบิดได้แม่เด้อเห็นโรงทานน้ำพุ่นมาหลายแล้ว จักน้ำจักแนวกินเนาะครับเนาะได้หยังกินแล้วเนาะคุณแม่ทั้งนั้น ตำบักหุ่งเนาะครับเนาะอ้าวแซ่บๆครับคุณแม่เส้นแซ่บครับ นี่แหละครับสายบุญพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิขามมาแต่ตุลปีแต่ปีเพิ่นก็สิขามมานะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำกันเฮ็ดบุญแล้วก็เบิ่งหมอลำต่อเนาะแม่เนาะม่วนกบเลยบ้านเฮานะครับ
น้อยเป็นบ้านแพงแล้วก็สิบ่เมื่อน่ะ
ครับผม ถ้าเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่แม่นั่นเห็นบ่อีแม่บ่เนาะ
ก็เมื่อแหละเนาะ
ถ้าเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นว่านะครับผมเอาเอา
หาตะบานไปหนองคายพุ่นนะ หาซื้อยาพร้อมซื้อยาอีหยังสมุนไพรน่ะ
ครับผม ยา
โสมเกาหลี
ปีโอ้สมเกาหลีบ่ครับผมสมเกาหลีเป็นเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มครับเป็นคือจังเอ็มร้อยเป็นคือจังนี่ล่ะ
เอามาบ่มื้อนี้
บ่รู้สึกบ่ได้มาสองสามงานล่ะแม่ นะครับมื้อแลงบ่แน่คือกันถ้าเบิ่งก่อนครับเทื่อเพิ่นมาเนาะครับ
เจ้าบ่ได้อยู่หั่นสบ่
เพิ่นมาสนับสนุน
เจ้าบ่อยู่หั่นสบ่นี่
สนับสนุนวง ผู้ใดครับ
เจ้าน่ะ
ผมก็อยู่นั่นล่ะครับแต่ว่าอันทางสมนี่จักเขาเจ้าสิมาบ่มื้อแลงอะนะมันมันคนละอย่างกับหมอลำ
แม่น
สมคือเพิ่นมาขายของเพิ่นมาโฆษณา
มาถาซื้อยาไป
โอ้ครับผมเอาถ้าเบิ่งได้แม่เด้อเถอะเพิ่นแลงเถอะเพิ่นมาเนาะเพราะว่ามันมันคนละอย่างกับหมอลำ
อ่าเบิ่งหมอลำ
เพิ่นมาต่างหากหมอลำมาต่างหากจ้า
เบิ่งหมอลำแล้วก็มีอยากเลยไปหนัง
เดี๋ยวแม่หาเบิ่งหมอลำ
ครับคุณแม่ครับคุณแม่มาถามเบิ่งหมอลำอย่างเดียวว่าซั่น <laughs> ขอบพระคุณหลายๆครับผมมาอยู่ดีมีแห้งกันสู่สุขคนเด้อโศกๆมันๆนะครับบุญหลายสายยาวนะครับขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับทีมงานเพิ่นมาจากสปป.ลาวพี่น้องครับเพิ่นสิมาสุปีสุปีเพิ่นว่าเพิ่นมาอัน
ปีแล้ว
แสวงบุญนำกันนะครับได้บุญกลับบ้านกลับซองกันสุขูสุคนนะครับเอา จานร้อยผ้าเลาะพี่น้องมานี่ครับเลาะมากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับมื้อแลงก็สิได้ทำการแสดงกันต่อนะครับเอาขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับทั่วโลก นะครับที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบพระคุณสำหรับท่านที่กำลัง กดติดตามกด subscribe นะครับผมเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับจ่าร้อยขออนุญาตไปก่อนพี่น้องฮ้อนหลายครับบ๊ายบายขอบคุณครับ